สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปช่วงค่ำนี้มีครบทั้งโอกาสเด็กไทยในเจลีกเงินระดับโลกและโครงสร้างบอลไทย เริ่มจากข่าวดีของนักเตะไทยในญี่ปุ่นครับธีรภัทรปรือทองไม่ใช่แค่ซ้อมอีกต่อไปซีซั่นพิเศษนี้มีลุ้นขึ้นชุดใหญ่ซัปโปโรต่อด้วยข่าวที่ทั้งประเทศต้องคิดชาติอาหรับทุ่มไม่อั้นขอซื้อภูริพลบุญสอนเทพเบลเสนอค่าตอบแทนหลักล้านต่อเดือนปิดท้ายประเด็นร้อนบอลไทยไทยลีกขยับโปรแกรมหลบให้ทีมชาติเปิดทางช้างศึก 3 เรื่อง 3 มุมทั้งอนาคตเงินและระบบทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยก่อนจะเข้าประเด็นหลักนะครับเรามาดูผลศึกฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชีย 2026 นะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเฉือนชนะเกาหลีใต้เป็น1-0ผ่านเข้าชิงลุ้นป้องกันแชมป์เอเชียU23 นะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแชมป์เก่าชนะเกาหลีใต้ในรอบตัดเชือก1-0 โดยได้ประตูจากคาอิโตะโอคิซูมินาทีที่ 36 ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชีย 2026 นะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทัพซามูไรบลูนะครับจะรอเจอผู้ชนะระหว่างเวียดนามและจีนในค่ำคืนนี้ครับโดยหากคว้าแชมป์ได้จะเป็นการป้องกันแชมป์และคว้าโทรฟี่รายการนี้ 3 สมัยต่อจากปี 2016 และ 2024 ครับ ไม่ใช่แค่ซ้อมธีรภัทรจ่อขึ้นชุดใหญ่ซัปโปโรซีซั่นนี้มีลุ้นลงจริงเคียงข้างสุภโชคถ้ายังคิดว่าเด็กไทยไปญี่ปุ่นซ้อมเฉยๆรอโอกาสบอกเลยครับว่าข่าวนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณทั้งชุดเลยครับเพราะกรณีของธีรภัทรปรือทองนะครับมันไม่ใช่เรื่องอนาคตอีกต่อไปแต่มันคือโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงในซีซั่นนี้ฤดูกาลนี้ครับคอนซาโดเลซัปโปโรอยู่ในสถานการณ์พิเศษของเจลีกเนื่องจากการปรับปฏิทินการแข่งขันทั้งระบบครับฤดูกาลใหม่เปิดสิงหาคมปิดฤดูกาลพฤษภาคมปีหน้าครับช่วงต้นปี 2026 นะครับจะมีการแข่งขันพิเศษอย่างเป็นทางการไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องนั่นทำให้ธีรภัทรปรือทองครับมีโอกาสถูกใช้งานกับทีมชุดใหญ่และอาจจะได้ลงเล่นตัวจริงร่วมกับสุภโชคสารชาติต้องเข้าใจก่อนครับว่านักเตะดาวรุ่งไทยในญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่มักติดกับดักคำว่ายังเด็กเดี๋ยวค่อยๆปั้นแต่สถานการณ์ซีซั่นพิเศษแบบนี้มันบังคับให้ทีมต้องหนุนผู้เล่นเยอะขึ้นแข่งทีไม่มีผลเสมอทุกนัดต้องเอาผลโค้ชไม่สามารถใช้ตัวหลักชุดเดิมตลอดได้และนี่คือช่องว่างสำคัญของธีรภัทรครับทำไมกรณีนี้ต่างจากที่ผ่านมาเพราะนี่ไม่ใช่แค่การเรียกขึ้นมาซ้อมหรือส่งชื่อไว้ประดับทีมแต่คือโปรแกรมแข่งขันจริงมีคะแนนมีถ้วยให้ลุ้นนักเตะที่ได้โอกาสลงนะครับต้องใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่อนาคตของสโมสรและถ้าธีรภัทรนะครับเล่นตามแผนไม่ตื่นสนามไม่พลาดพื้นฐานโอกาสลงต่อเนื่องมีจริงไม่ได้ฝันครับคาดการณ์นะครับเส้นทางต่อจากนี้อย่าคาดหวังว่าเขาจะเป็นตัวหลักทันที แต่สิ่งที่ความเป็นไปได้สูงมากเลยก็คือได้ลงเป็นตัวหมุนได้ประสบการณ์เกมญี่ปุ่นระดับชุดใหญ่ได้เรียนรู้จากการเล่นร่วมกับสุภโชคโดยตรงซึ่งสำหรับนักเตะไทยวัยนี้ครับมันคือก้าวกระโดดที่สำคัญมากและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าธีรภัทร เปลือทองจะคว้าโอกาสซีซั่นพิเศษนี้ได้แค่ไหนแค่ประสบการณ์หรือไปไกลถึงยึดที่ยืนในซัปโปโรชุดใหญ่จริงๆคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับอาหรับทุ่มไม่อั้นขอซื้อเทพบิวล้านต่อเดือนวิ่ง 9.94 วินาทีแบบนี้ใครจะกล้าปฏิเสธฟังแล้วต้องถามดังๆครับนี่คือโอกาสชีวิตหรือคือการแตะสมบัติชาติเมื่อเงินหลักล้านต่อเดือนมาวางตรงหน้าลมกรดที่เร็วที่สุดในประวัติไทยเกมนี้ไม่ง่ายไม่ขาวไม่ดำเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยคำรณวิทย์ทูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊ดในงานมหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดปทุมธานีประเด็นคือมีชาติในตะวันออกกลางนะครับติดต่อขอซื้อตัวเทพบิวภูริพลบุญสอนให้เปลี่ยนไปวิ่งรับใช้ทีมชาติของเขาพร้อมข้อเสนอค่าตอบแทนระดับหลักล้านบาทต่อเดือนนักกรีฑาวัยเพียง 20 ปีครับเจ้าของสถิติไทยคนแรกที่วิ่ง100 เมตรได้ 9.94 วินาทีกำลังกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจกีฬาครับเอาตรงๆนะครับถ้าเราตัดอารมณ์ชาตินิยมออกก่อนนี่คือดีลที่นักกีฬาทั้งโลกฝันถึงเงินมั่นคงระบบ support ระดับโลกโค้ช top เทคโนโลยีฟื้นฟูโอกาสพัฒนาถึงระดับโลกจริงๆถามแบบแฟร์ๆนะครับถ้าคุณอายุ 20 และมีข้อเสนอแบบนี้คุณจะไม่คิดเลยหรอมุมที่คนไทยต้องยอมรับความจริงครับกรีฑาไทยไม่ได้มีระบบ support นักกีฬาแบบชาติมหาอำนาจหลายคน peak ตอนยังเด็กแล้วค่อยๆหายไปเพราะเงินไม่พอระบบไม่ต่อเนื่องอนาคตไม่ชัดข้อเสนอแบบนี้ครับมันไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือการซื้ออนาคตนักกีฬาคาดการณ์นะครับทางเลือกมี3ทางชัดๆ 1. อยู่ไทยต่อภูมิใจแต่เสี่ยงหมดพีคเร็ว 2. ไปต่างชาติแบบสังกัดทุนดีแต่ไม่สุด 3. เปลี่ยนสัญชาติเงินระบบโอกาสลุ้นระดับโลกไม่มีคำตอบไหนถูกหรือผิดครับมีแต่คำว่าชีวิตของเราและแฟนบอลล่ะครับถ้าคุณเป็นภูริพลบุญสอนคุณจะเลือกธงชาติหรืออนาคตชีวิตที่อาจจะไปถึงแชมป์โลกและในเมื่อเรายังให้ระบบเขาได้ไม่เท่าโลกมีสิทธิ์อะไรไปห้ามเขาคอมเมนต์มาเลยกันครับ เคลียร์ทางช้างศึกไทยลีกหลบให้ทีมชาติไทยหรือหลบปัญหาไว้ข้างหลังเห็นพาดหัวข่าวแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอย่างน้อยก็คิดถึงทีมชาติบ้างแต่ถ้าคุยกันแบบแฟนบอลจริงๆนะครับข่าวนี้มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเลยเพราะการหลบให้ทีมชาติอาจจะกลายเป็นการโยนภาระกลับไปที่สโมสรอีกครั้งแนวคิดล่าสุดของไทยลีกฤดูกาล 2026 ครับคือเลื่อนเปิดลีกสิงหาคมถึง 4 กันยายนเพื่อเปิดทางให้ทีมชาติไทยนะครับลุยอาเซียนคัพซึ่งไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์พักเบรกกลางฤดูกาลยาว 1 เดือนเต็มเพื่อหลบเอเชียนคัพ 2027 ที่ซาอุ เป้าหมายที่พูดออกมาคือ อยากให้สโมสรยอมปล่อยนักเตะ ฟังเผินๆ มันดูเหมือนครั้งนี้สมาคมคิดรอบคอบนะครับ แต่ถ้าคิดลึกๆ ปัญหามันยังอยู่ครบทุกดอก ถามจริงครับ การเลื่อนเปิดลีก 2 สัปดาห์ มันทำให้สโมสรอยากปล่อยนักเตะมากขึ้นจริงหรอ คำถามคือไม่เลย เพราะช่วงนั้นคือปรีซีซั่นช่วงเรียกความฟิต ช่วงเสี่ยงเจ็บที่สุดของปี สโมสรไม่ได้กลัวทีมชาติ แต่กลัวนักเตะเจ็บแล้วพังทั้งฤดูกาล จุดที่ไม่มีใครอยากพูดตรงๆ อาเซียนคัพยังไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์เหมือนเดิม แปลว่าสโมสรไม่จำเป็นต้องปล่อย ถ้านักเตะเจ็บไม่มีใครรับผิดชอบ ต่อให้เลื่อนลีกไปถึงตุลาคมตรรกะมันก็ไม่เปลี่ยนครับ วนลูปที่แฟนบอลเริ่มเบื่อ เรากำลังเห็นภาพเดิมๆซ้ำๆ อยากให้ทีมชาติเต็มทีม เลยไปขยับลีก ลีกขยับสโมสรปวดหัว สุดท้ายทีมชาติก็ไม่เต็มอยู่ดี แล้วปีหน้าก็กลับมาพูดใหม่ว่าโปรแกรมมันไม่เอื้อ ทั้งที่จริงๆ มันคือการไม่กล้าตัดสินใจเชิงระบบครับ คาดการณ์นะครับ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือสโมสรรับได้ สโมสรเล็กเหนื่อยกว่าเดิม นักเตะไทยปรีซีซั่นสั้น อาการล้าสะสมเร็ว พอทีมชาติผลงานไม่ดี กลับมาถกเถียงเรื่องของโปรแกรมอีก วนซ้ำแบบไม่รู้จบครับ และแฟนบอลนะครับ คุณคิดว่าทางออกของบอลไทยคืออะไร เลื่อนลีกเพื่อหวังให้สโมสรปล่อยนักเตะ หรือกล้าตัดสินใจว่าอาเซียนคัพควรใช้ U23 ทีมผสมไปเลย เพราะถ้าไม่กล้าฟันธงสักที ไม่ว่าจะหลบกี่ครั้งปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิม คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ทูแบงคอกนะครับ เสริมรุสกี แข้งน้ำใจงามจากเทพศิรินทร์เข้าสังกัดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทูแบงคอกยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลทีหนึ่งนะครับ จัดการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับรุสกี กาเด ปีกดาวรุ่งรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี จากโรงเรียนเทพศิรินทร์เข้าสังกัดเป็นที่เรียบร้อยครับ รุสกีครับถือเป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญของลูกแม่รำเพยชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ด้วยผลงานชนะรวด 4 นัด ซึ่งทัพแข้งเทพครับ ยืนยันแนวทางในการผลักดัน และพัฒนานักเตะเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่ อย่างไรก็ตามครับ นอกเหนือจากผลงานในสนามอันยอดเยี่ยมของรุสกี กาเดแล้ว เจ้าตัวยังมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ เปิดประมูลเสื้อแข่งของตนเองนะครับ ระดมเงินบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ รวมเป็นเงินจำนวน 146,296.70 บาท เมื่อปลายปี 68 ที่ผ่านมาครับ แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ